อันนี้มีกรณีผู้เป็นพ่อเนี่ยโมโหที่ลูกเล่นกับเพื่อนแล้วก็ปรากฏว่าถูกเพื่อนทำร้ายได้รับบาดเจ็บนะครับคือเด็กๆเล่นกันครับเด็กระดับชั้นประถมเนี่ยแหละคุณผู้ชมฮะปรากฏว่าพ่อเนี่ยก็เลยไปเอาคืนแทนลูก มันก็เลยมีคลิปเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมครับว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาทำร้ายเด็กนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์นี้ตอนนี้ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเกิดในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีนะเดี๋ยวดูคลิปนี้ก่อน
ไวไวไวเอามายืนนี่เร็วออกมา ออกมา ไอ้ออกเด็กนี่นะ มา นั่ง อะไรลูก เดี๋ยวอะไร เฮ้ย อย่าไปทำมันเลย แม่เราเอาที่ไปที่หน้าลูกไอ้หัว บอกพ่อแม่เขา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เกี่ยวพี่นะอยู่เฉยเลยนะ เฮ้ยพี่ทำเด็กอย่างนี้ไม่ได้นะ ลูกกลัวเอาไปจำเอาตำรวจมาดิมาทำเด็กอย่างนี้ไม่ได้เอาตำรวจมาตั้งโตมาซะเนี่ยใช่พี่เอาตำรวจมาคุยอย่ามาทำอย่างนี้กับเด็กผมรับไม่ได้ ผมไม่รับไม่ได้เอาตำรวจมาคุย เรียกพ่อมา เออเออคุยกับพ่อเขาก็ได้ ถ้าพี่จะเอาเรื่องเอาตำรวจมา บอกแล้วพี่ทำกับเด็กอย่างนี้มีพยานหมดนะไม่ได้นะ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับ จะเห็นนะครับว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วก็จอดรถแล้วก็ เรียกเด็กนะฮะที่ทำร้ายลูกเขาคือเด็กคนนี้เนี่ยเอารองเท้าปาใส่หน้าลูกเขาเขาก็เลยโมโหนะฮะ เขาเรียกให้เด็กคนนี้มานั่ง แล้วเขาก็เข้าไปเตะเด็กนะครับนี่นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแสงตะวันถนนรังสิตนครนายกอยู่ที่ธัญบุรีปทุมธานี โดยหลังเกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมครับสุดท้ายเนี่ย ก็มีผู้ใหญ่เนี่ยเข้ามาห้ามนะครับแล้วก็บอกว่าอย่ามาทำแบบนี้กับเด็ก จนที่สุดแล้วเนี่ยก็ บอกว่าให้ไปตามพ่อเด็กมาเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นของวันที่แปดพฤศจิกายนล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวได้ไปสอบถามเรื่องนี้กับนายจิรศักดิ์พุทธนินอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีซึ่งเป็นพี่ชายของเด็กที่โดนเตะในคลิปนี้ แล้วก็เอาคลิปนี้มาโพสต์ลงในโซเชียลนะครับเล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุมีเด็กที่เล่นฟุตบอลด้วยกันขี่รถมาบอกบอกว่าน้องชายชื่อออมสินเรียนอยู่ป หก อยู่โรงเรียนวัดพิชิตเนี่ยถูกทำร้าย เขาก็เลยมาดูแล้วก็พอไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็เลยไปแจ้งความกับทางตำรวจ สาเหตุเห็นบอกว่า น้องชายของเขาเนี่ยออมสินเนี่ยกับลูกชายของคนที่ก่อเหตุนะฮะลูกชายของผู้ชายคนที่ก่อเหตุเนี่ยเรียนอยู่ปสองส่วนออมสินน้องชายเขาที่โดนเตะเนี่ยเรียนอยู่ปหกเห็นว่าเล่นฟุตบอลด้วยกันอยู่ที่สนามฟุตบอลต่อมาได้มีการก่อไฟเพื่อไล่ยุงระหว่างนั้นเด็กปสองลูกชายของชายที่ก่อเหตุได้เดินมาเตะกองไฟไฟกระเด็นมาโดนน้องออมสินออมสินก็เลยปารองเท้าที่อยู่ในกองไฟไปโดนหน้าเด็กปสองจนมีแผลหลังจากนั้นไม่กี่วันพ่อของเด็กปสองก็ตามมาเอาเรื่อง เขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย ดูแล้วก็กระทำเกินกว่าเหตุนะครับเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ใหญ่ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งที่โดนเตะเป็นเด็กปหกเอาเดี๋ยวลองฟังพี่ชายของเด็กหน่อยนะฮะ
ลูกเขาอยู่ปสองน้องผมอยู่ปหกครับห่างกันสี่ปี
อืม
คือเด็กเขาจะก่อไฟกันทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อืม
เพื่อไล่ยุงลูกเขาอะคนตัวเล็กอะวิ่งมาถึงเตะกองไฟครับ
อืม
แล้วเนี้ยเศษไฟมันกระเด็นมาโดนน้องผมน้องผมก็ปัดออกแล้วโมโหหยิบรองเท้าปาใส่รองเท้าอยู่ข้างกองไฟหรือในกองไฟผมไม่รู้นะครับปาโดนตรงนี้เป็นแผลครับ
อืม ครับ
มันก็พองนะครับความร้อนคือถ้าถ้าแกล้งกันจริงๆก็มาบอกแจ้งความเอาเรื่องเขาก็รับผิดชอบให้ครับ
อืม ครับ
ถึงจะมีปัญญาหรือไม่มีปัญญาก็ต้องตามกฎหมายไปครับ
ครับ อืม
ว่าจะเสียโฉมเสียอะไรผมไม่รู้หรอกว่ามันจะเสียโฉมเยอะเปล่าผมก็อยากจะให้ไปดูแผลน้องเขาเหมือนกัน
อืม
เราก็สงสารเด็กว่าเด็กมันไม่รู้เรื่องหรอกครับไม่เกี่ยวกับเด็กอยู่แล้วเรื่องนี้
ครับ
นี่นะครับ หลังจากเหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้ปรากฏว่าฝ่ายทางนี้เนี่ยนะฝ่ายของเด็กปหกที่โดนผู้ใหญ่เตะเนี่ยเขาก็ตามไปเอาเรื่องอีกฝ่ายที่บ้านด้วยคุณผู้ชมครับ แม่ยายของชายในคลิปที่ไปทำร้ายเด็กเนี่ยชื่อนางสุบรรณโกศินทร์อายุห้าสิบห้าเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าหลังเกิดเหตุ ทางกลุ่มคู่กรณีเนี่ยมายืนด่ากราดเธอกับสามีว่าทำไมไม่สั่งสอนลูกเขย รวมทั้งมีการเขวี้ยงขวดเข้ามาในบ้านตอนนั้นเธอไม่รู้ว่าลูกเขยได้ไปก่อเหตุอะไรมานะครับทราบแต่เพียงว่าหลานชายของเธอเนี่ยมีบาดแผลเพราะว่าถูกรองเท้าที่ มีไฟติดรองเท้าเนี่ยปามาโดนหน้าจนหน้าเนี่ยพอง นี่นะครับไม่รู้ว่าลูกเขยเนี่ยตามไปเอาเรื่องเด็กคนนั้นไปเตะเด็กคนนั้น อ่าเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
พาไป เล่นเขากระดาป้าจัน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 น่ะเนาะ
ครับ
พูดหยาบๆเขากระดาป้า
อืม อืม
กระดาลุงว่าไอ้หนวดมึงทำไมไม่สั่งสอนลูกเขยมึงมั่งมึงเป็นยังไงเราจะไปสั่งสอนตรงไหนเราก็ไม่ได้ออกเนี่ยเขาก็ไปทำงานแล้วก็เนี่ยขายของอย่างเงี้ยไม่ได้อยู่
อืม อืม
ยายไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรกันเราไม่รู้
อืม
ก็มันมาจากทำงานมาการลูกมันอ่ะไอ้คนเล็กอ่ะ
อืม อืม
โดนเขาเอารองเท้า ใส่ไฟแล้วมานาบหน้าเนี่ยเต็มเนี่ย
อืม
มันพองอ่ะตั้งแต่เมื่อคืนมันพองแล้วมันก็คราวนี้พอล้างหน้ามันก็เฟอะแล้วคราวนี้เราก็ไม่รู้ว่าไอ้พ่อมาไอ้ท่าไหนเห็นลูกยังไงเราก็ไม่รู้แล้วก็ขายของทำงานยุ่งอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม อืม
อ่า เรื่องนี้ทางตำรวจที่สภ.ธัญบุรีนะบอกว่าคดีเนี่ยมันแบ่งออกเป็นสามส่วนแล้วตอนนี้ส่วนที่หนึ่งก็คือว่า กรณีเด็กที่มีการทำร้ายกันก็คือเด็กเล่นกันแล้วก็มีการทำร้ายกันจนเด็กเจ็บกันเองเนี่ยนะฮะอันนั้นส่วนหนึ่ง สองก็คือกรณีที่ผู้ใหญ่ไปเตะเด็กป หก ที่แค้นแทนลูกแล้วไปเตะเด็กป หกเนี่ยนะ อันนี้ ผู้ใหญ่ก็ต้องถูกดำเนินคดี อีกส่วนหนึ่งก็คือกรณีที่ผู้ปกครองของเด็กป หก ไปเขวี้ยงขวดใส่บ้านของแม่ยายของผู้ชายคนนี้ ก็อีกส่วนหนึ่งสามส่วนฮะ ทางตำรวจก็บอกว่าตอนนี้ก็มีการรอใบรับรองแพทย์เอามาประกอบคดีมีการนัดคู่กรณีทั้งหมดมาสอบปากคำเพื่อจะดำเนินคดีกันตามกฎหมายต่อไป นี่นะครับเออ นี่กลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเลยฮะจากกรณีว่าเด็กเนี่ยเล่นกัน แล้วก็มี เด็กก็เล่นกันเกินเลยไปได้รับบาดเจ็บแต่ว่าพอมีผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องมาทำร้ายเด็กเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องขึ้นมาใหญ่โต